ค่ะถ้างั้นเวลาพอเพลงเร็วไปไม่ได้ ไป
ท่าถีบเพลงอะไรคะ
โอ้ย I อะไรอะไร I am อะไร
I am ก็หน้า I am ก็ หน้า
I am ก็ไม่ใช่ I am กอนด้าคอชากูส
เอา I am อะไรก็เถอะเอาไป I am beautiful แล้วกัน
ไม่ใช่ ไปไปไป หนึ่ง ห้าหกเจ็ด หนึ่ง ไปทางนี้เดี๋ยวทางนี้ เบะมาทางนี้ ขึ้นหันขึ้นหันลงจึ๊บ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ไป สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ไปจิ้มแค่นี้นะต่อนะคะอย่าเคลื่อน หนึ่งและสองพลิกสามและสี่อันนี้กลับหลังหันเลยเนาะ อันนี้การสปริงมา หนึ่งและสอง ข้างหน้านี้ สี่แรกล่ะ หนึ่งและสองพลิกเลย อันนี้ไปแค่มุมเดียว เจ็ดและแปดโอเคไหม ต่อไป รวบขานะ หนึ่งสองสามและสี่ห้าหก ย้ำก่อนหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปด จบแล้ว ได้ไหมคะ
มาถึงเวลาเรียนแล้ว
ขอเปิดอีกค่ะ
ทำไมจบแล้วอ่ะทำไมสั้นจังเพลงนี้
กินอิ่มหรือยัง
อ้าวอิ่มยัง
จริงใจมากเลยอ่ะ กินข้าวต้มมัดยังไม่หมด
ไม่มีอีกเหรอ ไม่มีอีกเหรอ
จริงใจมากเลยอ่ะ จริงใจ100%เลย
มีแค่นี้เองเหรอ
อาจารย์แค่นี้ให้ได้เหอะ
โอ้ ต้องพูดไปทางนู้น
แค่นี้ก็ทำให้สวยเหอะ
ไม่ต้องทำให้สวยแล้วก็สวยอยู่แล้ว
แค่นี้ก็ทำไม่ได้เหอะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ทำท่าใหม่ ทำท่าใหม่
ดูทำได้
แค่นี้ก็ทำให้ได้เหอะ
โอเคจัดไป
มีคู่ขาคู่ขา
เดี๋ยววันนี้จะไม่พาไปกินส้มตำจะพาไปกินไซยาไนด์
ไส้อย่าง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใส่ทุกคนเลย
ทำไส้ย่างนี่ทำปากไส้ย่างนี่
ไป
ไส้ย่าง
เดิน
เดี๋ยวค่อยทำ
ไป
ครูขาขอดิบใหม่แบบไม่มีการหยุดนะหมายถึงว่าไม่ต้องซ้ำอ่ะเพราะว่า
หนึ่ง
หมายถึงว่าถ้าบล็อก
ทีเดียวเลย
หนึ
ไม่ใช่หมายถึงว่าทำช้าๆแต่ว่าเมื่อกี้ครูก็ซ้ำ
่ง สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หยุดค่ะหยุดค่ะหยุด
หนึ่ง
stop start
หนึ่งสองสามสี่ 5 6 7 8 1 2 3และ4 5และ6 7และ8 1 2 3 4 5 6 7 8ลง2 3 4 5 6 7และ8 1 2 3 4 5 6 7และ8 1 2 3 4 5 6 7 8 1และ2 3และ4 5และ6 7และ8ย่ำ2 3และ4 6จบไปแล้วหน้าหนึ่ง
โอ้ยหน้าถนนใหญ่
เอาอีกหน้านะคะวางเท้าขวาลง1 2 3 4 5 6 7 8ไป1 2 3และ4 5และ6 7และ8ขึ้น1 2 3 4 5 6ไป1 2 3 4 5 6 7และ8 1 2 3 4 6 7และ8 1 2 3 4 5 6 8 1และ2 4 5และ6ย่ำ3และ4 7และ8 7และ2
ใช่ครูเต้นเก่งนะ
ทำไม5 6 7และ8ไม่เปลี่ยนทิศทีอันนั้น5 6 7และ8อันนี้คือท่าสุดท้าย
ใช่
พี่แดงเต้นไม่เถอะเพราะหนูไม่เอาพี่แดงหนูตัดเลยคนเดียว
พี่แดงอยู่ขอบ
ใช่หนูด้วยแล้ว
เหรอ ไม่
เปิดเพลงแล้วนะไม่ให้
เอาเปิดเพลงก่อน
เปิดเพลงแล้วนะไม่ให้เต้นนานนะจะเต้นเพลงอื่นด้วย
เอาที่
เออถ้าไม่เข้ามาเต้นก่อน เข้าไม่เข้าเต้นไม่ได้ เอาคนสิ อ้าวไหนบอกว่าเอาสิ่งที่ไม่เอาเพลงไง เอาใจไม่ถูกนะเนี่ย
3 5 6 7 8 2 3 4 5และ6 7และ8 1 2 3 6 7 8 2 3 4 5 6 7และ8 1 3 4 7และ8 1 2 3 4 5 6 7 8 1และ2 5และ6 7และ8 สองสามและสี่ ไปวาง หนึ่ง ไปไหนกลับบ้านเหรอ นะคะวาง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สามและสี่ เจ็ด หนึ่ง
โยกเก้าอี้หายตัว
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอ้ย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดและแปด สองสามสี่ห้าหกเจ็ดและแปดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหก แปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหก
Ah,
สี่แรก
let's go. Mm. Don't want you for the weekend. Don't want you for a night. I'm only interested if I can have you for life. Yeah. I know I sound serious, baby, I am. You're a fine piece of real estate, and I'm gonna get me some land.
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
Oh, yeah. So don't try to run, honey. Love can be fun.
หนึ่งสองสามลง
There's no need to be alone when you find that someone.
ไป สามสี่ หนึ่งสองสามสี่
I'm gonna get you while I got you inside.
หกเจ็ดและแปด สอง
I'm gonna get you if it takes all night. You can bet you by the time I say go, don't ever say no.
ไป สองสามสี่
I'm gonna get you, it's a matter of fact. I'm gonna get you, don't you worry about that. You can bet your bottom dollar in time you're gonna be mine.
สาม ห้าหก
Just like I should, I'll get you good. Yeah. I've already planned it. Here's how it's gonna be. I'm gonna love you and you're gonna fall in love with me. Yeah. So don't try to run, Honey. Love can be fun. There's no need to be alone when you find that someone. I'm gonna get you while I got you inside. I'm gonna get you if it takes all night. You can bet you by the time I say go, you'll never say no. I'm gonna get you, it's a matter of fact. I'm gonna get you, don't you worry about that. You can bet your bottom dollar in time you're gonna be mine. Just like I should, I'll get you good.
ไปก็หนึ่ง
Oh, oh, oh. Yeah, I'm gonna get you, baby. I'm gonna knock on wood. I'm gonna get you somehow, honey. Yeah, I'm gonna make it good. Yeah. Oh, yeah. So don't try to run, honey. Love can be fun. There's no need to be alone when you find that someone. I'm gonna get you while I got you inside. I'm gonna get you if it takes all night. You can bet you by the time I say go, you'll never say no. I'm gonna get you, it's a matter of fact. I'm gonna get you, don't you worry about that. You can bet your bottom dollar in time you're gonna be mine. Oh, I'm gonna get you. I'm gonna get you real good. You can bet you. Oh, I'm gonna get you. Just like I should, I'll get you good. Oh, I'm gonna get you good.
เนี่ยเวลาไปตรงนี้พยายามไม่ไปได้อย่างนี้ อย่างนี้แล้วก็เตะแล้วกลับมานี่ เข้าไปนี่ก่อนแล้วพลิกกลับมา เวลากลับมาเห็นไหม เออขาอยู่ข้างหน้า 3 เดือน
ขามีคนบ่นค่ะ
ใครบ่นคะ
คนนี้ค่ะบอกอีก3 เดือน
หนูว่าไม่ได้ไม่เป็นไรครูให้เวลาปี
เขาครูบอกว่า
ไม่ แต่ว่าฝึกไปเรื่อยๆค่ะ
จิตแจ่มใส
มารวมกันหน่อยค่ะ
แจกซองไล่ออก
อะไร ไล่ออกก็แจกซองขาวนะ
ใช่
การ
ซองชมพูซอง
ไล่ออก
สีชมพูบอก
ชมพู
โอเค
ค่ะการขาอัจฉรี
เราจะแต่งงานกัน เราจะแต่งงานกัน
ทำไมอ่ะ
เราจะรวมเงินกันให้ค่าเดินทางครูนะคะ ไม่ใช่ค่าครูนะ
ไม่ใช่ค่าครู
ต้องให้เป็นค่า
ค่ารถไฟฟ้า
ไม่
ของครูเพนก็
ไม่เกี่ยว
ค่าเสียเวลาค่าน้ำมัน
คนละส่วนคนละส่วน
ของครูเป็นค่ารถไฟฟ้า
ค่ะ
เอาค่าเสียเวลาอันนี้เป็น
ได้
ได้
ให้ค่าเดินทางครูค่ะ พวกเราร่วมมือร่วมใจกันให้ครูที่ครูเสียสละเวลามา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สอนพวกเรานะคะ
ครูมาด้วยใจค่ะ
ค่ะ พวกเราก็ให้ด้วยใจค่ะ
ไม่ ใจ ค่ะ
ค่ะ
ครูร้องไห้แล้วครูร้องไห้เต็มหน้าเลย
เอาจะเรียกไปก่อน
หันหน้ามาค่ะ
เอาก่อนไปก่อน
หันหน้ามาค่ะครูการกล่าวอะไรหน่อยหนึ่ง
อ๋อ
ไม่ต้องร้องไห้
กล่าว
ร้องไห้
แบบว่า
กูจะร้องไห้สิ กูจะร้องไห้ทำไม
ไม่ใช่ มันไม่ได้ร้องไห้หรอกเหงื่อมันเข้าตา นะคะ ก็ ความจริงอ่ะครูจริงๆอ่ะครูไม่อยากรับหรอกเพราะว่าครูมาด้วยใจ แล้วก็หนึ่งครูก็ได้ออกกำลังกายด้วยสองมาแล้วเนี่ยเรามีพลังสามัคคีอ่ะถ้าทุกคนมีความสามัคคีและมีรักปองดองกันอ่ะ มันคือพลังมันยิ่งใหญ่ไงคะเพราะฉะนั้นครูเลยไม่อยากให้แตกแยกเนาะไปที่ไหนที่เรายิ่งรวมกลุ่มกันยิ่งเยอะมากเท่าไหร่นั่นนะคือพลังอ่ะพลังมันไม่ได้กับใครเลยมันได้กับเราทุกคนนะคะและพลังชีวิตเนี่ยบางคนบอกว่ามันไม่จริงไม่ใช่มันมีหนึ่งพลังชีวิตดีพลังความคิดดีคิดบวกทุกอย่างอ่ะอยู่ใน เราอยู่ในหมู่เยอะอ่ะมันความแตก ความขัดแย้งอ่ะมันมีอยู่แล้วถูกไหมถ้าความขัดแย้งที่มันมีอยู่จริงๆแล้วมันคือประชาธิปไตยเต็มรูปแบบเลยค่ะการขัดแย้งนี่คือประชาธิปไตยเต็มรูปแบบนะคะแต่ที่นี้เต็มรูปแบบยังไงเต็มรูปแบบเพราะว่าเขาขัดแย้งมาเรายอมรับฟัง
เดี๋ยวพี่แป๋วร้องไห้เลยเว้ย
แล้วใช่ไหมถ้าไม่ใช่ เราก็แย้งกลับแล้วก็มีการแก้ไขและมีการปรับปรุงตรงนี้มันคือสิ่งที่ใช่เลยสำหรับตัวเราเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้จริงๆแล้วไม่อยากรับบอกไว้แล้วแต่ทีนี้เมื่อให้มาด้วยใจ ก็จะรับด้วยใจนะคะบอกว่า
ไม่ต้องร้องไห้ค่ะ
ก็เหมือนเขาบอกว่าความกตัญญู การตอบแทนบุญคุณมีที่ไหนแต่ถ้าเราทำอะไรไปแล้วใครก็ให้แล้วก็นึกถึงตรงนี้ รับข้อบุญจะได้กับเราทุกๆคน
ค่ะขอถ่ายรูปค่ะเมื่อกี้เป็นวิดีโอพูดอะไรไว้แล้วนะ
อ๋อเหรอ
ทะเลาะกันแล้วก็เคลียร์กันนะพูดแล้วนะ
เคลียร์ไป
พูดแล้วนะ
หนูเคลียร์แล้วหนูก็เขี่ยไปแล้วค่ะ
พี่อาจถ้าพี่อาจจะมาเต้นกับหนูพี่อาจต้องโผล่หน้ามานิดนึงถ้าพี่อาจจะไปอยู่หลังพี่อาจไปอยู่หลังต้นไม้เลย
อย่าให้กูโผล่เยอะได้ไหม
หนูว่าไม่ต้องโผล่เยอะโอเค
เริ่มแล้วเนี่ย
เพราะว่า
พี่อ้อยออกมานิดนึงค่ะ
มาละ
ไม่ต้องเยอะค่ะ ไม่ต้องเยอะ
ตอนนี้เหงื่อออกเยอะไม่ต้องการ
เพราะครูเป็นถ่ายยังไงก็สวยค่ะ เพราะคนถ่ายสวย
ให้เฮียถ่ายให้
เดี๋ยวให้เฮียหมูถ่าย พี่หมูขอหนึ่งรูปค่ะ ไม่เอาในวิดีโอเอากล้องเพนค่ะ กล้องใต้น้ำไม่เอาค่ะ
เยี่ยมหมูอย่าไปเปิดเผยนะต่างประเทศเขาฟังไม่ออก
อย่าไปเปิดเผย
เดี๋ยวกูจะพูดภาษาอังกฤษเอากูเป็นมาเนี่ย
ครูเป็นพูดภาษาอังกฤษดี คะ
I am crazy. I am very happy.
Sorry sorry
เจลีต้องเข้ามา เพราะว่าหนูจะขอแค่นิดเดียว
แน่นมากแทบแทบแทบปี้ปี้ปี้ค่ะ พี่หมูขาจะเป็นผัวเมียกันแล้วค่ะ
เขาจะได้เสียกันแล้ว
มันแน่นหมดเลย
จะท้องแล้วจะท้องแล้ว
เขาจะได้เสียกันแล้วเนี่ยถ่ายมาเมื่อกี้สงสัยท้องเลย
พี่หมูยังถ่ายไม่เสร็จ
พี่แป๋วขาตอนนี้หนูท้องแล้วค่ะ หนูท้องขีดแล้วค่ะ
ท้องท้องท้องเอามา
เมื่อกี้เขาดันกันจนจะเป็นผัวเมียกันแล้วค่ะ
ก็นั่นแหละท้องแล้วไง โอเค เพลงเมื่อกี้ อีกรอบหรือจะ เพราะว่าวันนี้คุณการเตรียมมา 25 เพลง
พอแล้ว เดี๋ยว25 เต้นให้หมด
อีกรอบนึงก็ดีเพราะว่าหนูยังไม่ได้เลย
ได้แล้ว
ยังไม่ได้เลยครูเดี๋ยวให้ซิลกับลีมาที่หลังให้มันงง
น้องแหม่มยกมือหน่อยค่ะน้องแหม่มแหม่มแหม่ม ขออีกรอบนะคะ
มาอีกรอบก็ได้
หนู บอกตรงๆหนูไม่ได้อยากให้เต้นหรอกที่อีกรอบหนูจะฟังเพลงเพราะเพลงมันเพราะ
เพราะว่าแล้วใส่ผิดใส่ผิด อ้าว อ้าว เมื่อกี้มีใครจับผิดภาพไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ หนูไม่อยากจะบอกว่าหนูอยากให้คนสนใจ
อ๋อต้องเปิดข้างล่างค่ะ
อ๋อเขาเรียกร้องความสนใจ
อย่าเปิดข้างหลังค่ะ เปิดตูดเปิดตูดค่ะเปิดตูด
แล้วยืนหน้า แล้วยืนหน้าเลย
ค่ะ
ยืนข้างหน้า ปุ้ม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 มา ผมมาข้างหน้าหน่อย
หมูขา เขาไม่ให้ยืนค่ะเขาบอกเขามีโฉนดแล้วตรงเนี้ย
อ๋อเหรอเขามีโฉนดเหรอ เขาอาจจะให้เขานำไงครูจะได้ดูว่าใครทำตรงไหนทำไม่ถูกครูจะได้บอกได้ไง
อ๋อคุณจะคอยดูคุณนายขาวใสค่ะ
มา ใช่ครูจะดูว่าใครได้ไม่ได้ยังไงแล้วครูจะได้บอก
ขาหน้านี้ไม่เป็นมงคลค่ะขอหน้านี้ค่ะ ไม่เป็นมงคล
ขอหน้านั้นเหรอ
พี่แป๋วมา พี่แป๋วเต้นไปค่ะหนูไม่ถ่ายพี่แป๋วหรอก
เดี๋ยวต้องหาสิ่งที่เลยได้
ไม่แล้วครูสุดดูคนละมือเขียนเยอะ
คนละทิศจะได้หมดไง
เพราะว่าเต้นได้แต่ท่าต่อไม่ได้เต้นยังไง
แล้วฝั่งนู้นไป
ก็วันนี้
ไม่จริงๆสองคนนี้อย่าติดกัน เพราะว่า
ผมว่าต้องไป
เต้นได้ไงผมมานี่ผม
อ้าวไอ้ผมหลังไงเวลาหันมาหันนี้
ไม่ผมมานี่ เพราะว่าได้ แล้วที่หลังใครที่หลังครูแหม่ม
โอ๊ยไม่ได้เลย หนูเพิ่งจะมา
พี่เพชรมาอยู่ข้างหลัง เพชรมาอยู่นี้
เพลงนั่นแหละ เพลงนั่นแหละอยู่
ไอ้เจ้าเออยกไอ้นี่ยก
อ๋อก็ไป
เล่นนี่มาอยู่นี่เลยค่ะ จะเอาแค่สี่คนเพราะว่า ตอนนี้เขาจะส่งไปต่างประเทศ
5 6 7ไปเรานี้1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7และ8เรียกตรงนี้นะ 1และ2 3และ4 5และ6นี่เสียงนี่ โต นะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ทำให้เสียเวลา5 6 7ไป5 6 7ไป2มา 7และ8 2ลง7 8ลง3